สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทิพย์กันต่อนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นเองค่ะ ในเรื่องของสำรวจสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะว่าสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานั้นจะมีอะไรกันต่อนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งมีชีวิตประเภทพืชนะคะ ซึ่งประเภทพืชนั้นเราก็จะมีส่วนประกอบที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วในส่วนของรากลำต้น ใบ ดอก ผล แล้วก็เมล็ดนั่นเองนะคะ รวมถึงเราจะพูดง่ายๆว่าพืชทุกชนิดที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทพืช ซึ่งเราอาจจะแยกออกเป็นว่าจะเป็นผัก เป็นผลไม้ หรือว่าจะเป็นดอกไม้สวยๆงามๆนั่นเอง มันจะเป็นดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกบัว หรืออาจจะเป็นดอกสวยๆที่ให้ทั้งกลิ่นหอมและก็ไม่มีกลิ่นได้นะคะ รวมถึงผลไม้ค่ะก็จะมีมะม่วง มะพร้าว กล้วย หรือว่าจะเป็นแอปเปิ้ลหรือจะเป็นกีวีนั่นก็ได้นะคะ รวมถึงพืชผักสวนครัวของเรา ใบกระเพราโหระพาตะไคร้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทพืชนั่นเองค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์นั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นตา หู จมูก ปาก ผิวหนัง แขนและขาต่างๆนั่นเอง รวมถึงสัตว์ต่างๆบนโลกใบนี้นะคะ ที่มีให้เราได้เห็นกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในน้ำ อยู่บนบก หรืออาจจะอาศัยอยู่ในที่ต่างๆ เราถือว่าสัตว์ต่างๆนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์นั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นในน้ำอาจจะเป็นปลาช่อน เป็นกุ้ง หอยปู ปลา รวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆ แมว สุนัข หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านน่ารักน่ารักต่างๆได้เอง ว่าจะเป็นนก เป็นหนู เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทั้งมีขาและไม่มีขา ก็จะจัดอยู่ในประเภทสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์นั่นเองนะคะ เด็กๆ มีชีวิตที่เป็นทั้งพืชและก็สัตว์นะคะ หลากหลายชนิดหลากหลายอย่างมากมายกันเลย ทีนี้เรามาทบทวนกันค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชแล้วก็สัตว์นะคะ ที่นักเรียนสนใจ หรือว่าที่นักเรียนรู้จักมาอย่างน้อย2ชนิดนั่นเองค่ะ วาดภาพระบายสีให้สวยงามกันนะคะ เด็กๆ สวยๆ หลากหลายอย่างหลากหลายชนิดที่เราได้เรียนรู้กันไป ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นั่นเอง เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ